เช้านี้คนซาลงตะยิดแล้วนะ ได้เวลา เดินก้าวสวนแล้ว วันนี้มาพร้อมกับ ต้นไม้ เสียม ลา แล้วก็ไม้มอบ ต้นไม้ที่ปลูกวันนี้ครับก็เป็นต้นไม้ที่ผมจำไว้ ได้ก้าวกลางปีดู เอ่อเป็นต้นลำแค่ครับ ลำแค่หรือว่าลังแค่ ปกติก็เป็นไม้ป่า เป็นไม้ป่าพื้นบ้านพื้นเมืองอยู่ ภาคใต้ จะพบเห็นหมากกระเต้วตรังสตูล ปัตตาลุง ยะลาสงขลา แต่นี้ผมจำไว้เลยเก้าตอนกลางปี เอาเม็ดมันมา ได้ลูกมา จากในป่านะครับแล้วก็ เอาเม็ด โรยไว้ในกระบะได้ แต่บังเอิญว่าก้าวว่าแต่ก่อนนี้ พอเล็กๆก็จะทอนเอาลงทุ่งจำแต่ก็ไม่ได้ทอนนะ ก็เลยจนว่ามันเย้ยก็เลยต้องใจที่การเอาไปปลูกโดย ต้นน่ะต้นต้นไปเนี่ย แต่ปกติถ้าคนไม่ตกเนี่ยอยากกับการที่มันนี่รอดนะ แต่ว่า ช่วงนี้ช่วงหน้าคนก็ ปลูกกันแบบนี้ ก็ถือว่าอัตราความรอดคงจะสูง แต่โดยปกติต่อไปก็หลังแก้ก็เป็นไม้ที่ น่าจะปลูกไม่ยาก ก็ต้องลองเลยครับ อันนี้ก็ไม่ถือว่าคือ ต้องโทษความผิดพลาดต้นที่ ต้นไม้ ยังไม่เยอะ อยากไม่เอาจำลงทุ่งเอง เสร็จแล้วก็เอาไม้ปักไม้ไปตะกี้ แม่นเดียววันหลังมาถึงเอาเครื่องตัดหญ้าลง ตัดกาดปนลาว ก็ ปลูกมั่วๆไปอันนี้ครับ ตรงไหนว่างก็ปลูกลงปลูกลง ก็ตั้งใจตัวนี้เป็นป่าเลยแต่ว่าก็ต้องจัดระเบียบตะกี้ ไอ้ต้นไม้มันกระจายกระจาย อยู่ตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งก็พยายามไม่ให้กระจุกอยู่ทีเดียว แต่ทำ เล่ระยะว่า ห่างกันประมาณสัก เก้าเมตรสิบเมตรต่อต้นนะจะรับไปกับ เหรียญมั่ง หลังซาดมั่ง อะไรเนี่ยนะครับปนปนกันไป แล้วพอดีก็เห็นตอนตั้งตอนนี้ลาวเลยนี่ มาตอนมันไม่ช่วยมันโกง ก็เลยต้องตัดตุ่มลาว ก็ช่วงก้นตกวันนี้ก็ ต้องชาบช่วยเอาเวลานะครับช่วงก้นแรงก้นจ้าเนี่ย ก็ตอนนี้ ไล่พื้นที่ในภาคใต้นะครับโดยเฉพาะ จังหวัด ปัตตานียะลาสงขลาปัตตานีนี่ น้ำท่วมหนัก แต่โชคดีบ้านผม อยู่บนเขานะครับไม่ใช่อยู่บนเขาทีเดียวแหละอยู่ตีทุ่งติดกับ พื้นที่ภูเขาตะกี้ แต่โชคดีว่า คนตกหนักเปล่านักก็ น้ำไม่ท่วม น้ำไหลลงไปข้างล่างหมด แต่ว่าแปลกปีนี้น้ำบนเขาไม่มากนะ คนตกแค่ได้นะแต่น้ำบนเขาไม่มาก ทุกปีทุกปีน้ำ จากต้นน้ำจากภูเขาเนี่ย จะได้หมากจะเล่หมากนะครับแต่ปีนี้ ไม่ค่อยมาก แต่น้ำท่วม แต่ว่าก็เห็นแล้วว่าฝนตกหนัก น้ำข้นมาก นะครับในพื้นที่โซนหลัง แต่ก็ทำให้น้ำท่วม หนักพอสมควรกับปีนี้ ไอ้คนกับบ่นกันจังเลยว่าน้ำท่วม ฝนตกหนักฝนตกหนักแต่ก็ไม่ใจคือ มันเป็นธรรมชาติเราก็ต้องยอมรับ ธรรมชาติได้ได้ ว่าแล้วก็ก่อนไม้ออกเสร็จก็ต้องแต่งออกกับและลากิ่งลาแล้วออกไอ้เสร็จ ย้ายตัวรึงรังอยู่ ช่วงนี้ก็ต้องเก็บตามตะกี้เลย ไม่งั้น เดี๋ยวช่วงหน้าแรงต้องไปทำไอ้อื่นแล้ว พอเสร็จจาก มุมตรงนั้นแล้วก็ เดินเรื่อยๆกับเดินหน้าเลย พื้นที่ตรงไหน ก็ยังพอตี ว่างๆ ไปปลูกต้นไม้ได้มั่งเลย แต่โดยปกติในสวนมันก็ล็อกอยู่แล้ว เห็นว่าเห็นว่า ต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็พอใจได้แล้ว ก็พอปบตีว่างก็ ลงมือปลูกแล้ว ครับแต่สังเกตเห็นนะ ว่า ดินยังเปียกอยู่เลย เนี่ย ต้องปลูกช่วงวันเนี้ย แต่ที่สำคัญคือเวลาปลูกเนี่ยต้องเอาดินยัดโคนให้แน่น อย่าให้โคนมันร่วมเพราะถ้าโคนร่วมเนี่ยเกิดฝนตกมาก็ เอ่อฝนตกเนี่ย เอ่อดินมันยัดลงยัดลงเนี่ย โคนต้นไม้เอ็นชาติเนี่ยก็แสดงว่าหน้าไม่ติดหลาต่อไปนะ ครับจะเวลาปลูกไม้จากต้นกล้าไปเนี่ยจากต้นต้นมาเนี่ยก็ต้องต้องยัดดินให้แน่นติดโคนนะ อันนี้ มีหลักเกณฑ์นิดเดียวนี่ ทำสวนไม่ใช่เรื่องยากนี่แต่ว่าก็ ต้องยันต้องเอาใจได้ตะกี้ ทำไป โลไปเล่ การ ปรับตัวของธรรมชาติให้ให้ได้ ต้นไม้มันอาจจะอยู่ได้กับ การเอาการดูแลเอาใจใส่นะมันไม่เหมือนต้นไม้ในป่า มันขึ้นเองเอาได้